สบายดีจ้า เอฟ ซีเบิร์ดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องเนาะเนาะ
อืม
ตอนนี้แม่ยาก็อุ้มหลานอยู่นี่หากระป้อนข้าวแล้วแม่เพิ่นก็หากะมาแต่ตลาดลูกไผ่ก็ได้
มาแต่ตลาดพี่น้องที่มาให้พี่น้องเบิ่งว่าอ้นซื้อหยังแหน่มาสู่หยากินเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ
หน้าหน้าอันนี้อันยกไปอันไว้ลุมแน่เออ
อืม
อ้นซื้อปลาบูให้เลาะเบิดตลาดพี่น้องปลาคอใหญ่ค่ะบ่มีเป็นน้ำมันสินบ่มื้อนี้เขาบ่เอาปลามา
เอาแหละแม่
เขาบ่เอาปลามาขาย
คือว่าป้าก็ได้กินกินได้หมดแหละ
เฮาซื้อปลาบูให้มันจังบ่มีก้างเนาะ
แม่นแหละ แต่มันหนาวเขาว่าบ่ว่า
นี่
อาบน้ำนะลูกเนาะไป
เขียดเด้อพี่น้อง
ห้ามน้ำอาบทาได้ถ่ายเครื่องใหม่ได้
อันนี้เขียดเหลืองเด้อเขาเอิ้นนะ
ต้มและเขียดเหลือง
ต้มบ่แม่
ต้มส้ม
ต้มเนาะ เออเอาเอาซะ
ต้มส้มก็ต้มบ่หมดดอกเอาไว้แน่
นี่เด้ เด้สองพูด
ให้สิกินหลายแท้
มาซื้อ ต้มส้มอีแม่ว่า
ต้มใส่ใบมะขามใส่ถั่วขาวหัวสิไข่
เขียดเหลืองแม่ไข่พี่น้อง
ก็ได้ คือแต่แซ่บเนาะ
ต้มซั่วบ่
อืม
แล้วก็ได้หน่อไม้ต้มพี่น้อง แล้วเนาะได้หน่อไม้ดิบสิแกง
อืม
ตลาดนี่อยากอันไว้ๆเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ้นก็ฟ้าวไปฟ้าวมายัน หญ้าหิวข้าว
บ่บ่หิวดอก
มื้อนี้วันศีลหนูก็เลยซื้อขันหมักเบงมาไว้บูชาให้กะนาเป็นคนบูพี่น้อง อันนี้แมงจุดจีแล้วก็แมงจีโลมาใส่แกงหน่อไม้
อืม
แล้วก็ย่านว่าพากันหิวข้าวซื้อปิ้งมานะ <laughs> ห้องท้องก่อนเพื่อสิได้เฮ็ดกับข้าวแล้วเพื่อสิ
อืม
ได้กินอันนี้กล้วยนี่ซื้อมาใส่ห่านผาเด้อจ้า
อืม
กล้วย อันนี้อ้นซื้อเครื่องอันไว้อัน
ตักข้าวเปียกตักเฟอ
ตัก เออตักนั่นตักนี่แหละพี่น้องมันสั่นดีนะมันพอดีกับมือ
นี่นะ
แล้วก็กระปุกใส่ปลาแดกเป็นนัว เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย คนพาร้านไปพุ่นแล้วพี่น้อง คนก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่ย่ากินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิต้มเขียดอัน ต้มส้มเขียดนี่แหละเราว่าเราอยากกิน
มันท่านครบไปทางตากระเบิ่งอยู่เนาะลูกเนาะ
นี่ก็ต้มแล้วเลยเด้อจ้าต้มมันส้มอันเขียดแม่ไข่พี่น้อง
อืม
หน่อไม้ต้มแล้วก็แจ่วกะปิกินกับหญ้าเด้อจ้า
บ่
มาเด้อพี่น้องมานี่กินข้าวกับหญ้าเด้อมานี่
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเนาะกินตะเมฆ
สบายดีพี่น้อง มามามากินข้าวพี่น้องเลย
กินข้าวกับตะเมฆนี่เนาะเนาะ
ต้มส้มต้มเขียดแม่ไข่
แม่นแหละ เมฆเพิ่นก็กินเลยแหละตอนเช้านะ เอาป้อนข้าว
ขนาดกินอิ่มเลยเด้อพี่น้องกันเลยสิเอาหลาน
อืม
เอาลูกตัวเองเอาหลาน
รักเพิ่นกินแล้ว
<laughs> เอาลูก
สบายดีพี่น้อง
แม่นแหละ
มาจ้ากินข้าว
เขาหน่อไม้ต้ม
ยังบืนอยู่นี่
หน่อไม้ต้มแน่ต้มเขียดแน่
โอ้ยพี่น้อง บืนอยู่
บุญยาเพิ่น
เดี๋ยวเราไปเอาจานมาห้องนะ
อืม
ห้องโต๊ะเขียด
เออ ไอ้
กินหมดไหม
อืม โอ้ยเป็นตาแซ่บต้มเขียดพี่น้องเอ้ย ต้มเขียดเหลืองพี่น้องเอ้ย
ติ๊บติ๊บ
อืม อ่ะ กินข้าวเม็ดอยู่บ่ลูก ลองข้าวเม็ดเนาะลูกเนาะเอาตัวใดเอาหน่อไม้บ่ลูกเนาะ เอาจังซี่ซะให้
มาเด้อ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 
ตาเมฆนี่เนาะลูกเนาะมันมักจับนี่เอาแบบที่นั่น เอาแบบสั่นเนาะลูกเนาะนั่น
อ่าผมแล้วผมแล้ว
มักคือที่จังอ่า
คนยังกินหน่อไม้เป็นเลย
แม่เฒ่ามอนว่าช่วงบ่ายเพิ่นแหละเพิ่นจังสิเข้ามาหา
เราเลยก็มา ตั้งแต่น่ะ มันสิเข้ามอนสิเข้ามาลินอีกแล้วสิมาเข้ามาดมแก้มบักหำอีกแล้ว
แม่นะ
จึง
นี่แม่มามื้อแล้วก็ถือแต่วันศีลนะแม่
อืมก็เป็นนั่นน่ะ ถึงแต่วันศีล ทุกเทื่อ ก็เป็นนั่นน่ะ
มากับปล่อยให้อุ้มเลยเลยในเมฆเนาะ
บ่ได้เจาะจงกันยังถือแต่วันศีลเนาะ
แม่
ปะไว้เลยเลยเนาะเมฆเนาะเออ
มากับแบบบ่ได้ตั้งใจเลยพี่น้องเลยถือแต่วันศีล
มาก็ให้เพิ่นอุ้มแล้วไปบอกโดนๆมาเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตอนเช้ามาเป็นวันศีลปับเลยชุดก่อนคือกันเป็นวันศีลเพ็ง
เออ
มายามใดก็ไปตั้งใจอยู่นอนแต่ว่า ได้นอนทุกเทื่อ
มื้อนี้ก็อยู่นอน
นอนนำตะเมฆเนาะ ลูกว่านอนก่อนแล้วก็เฮ้ยนอนก่อน
นอนแล้วเหรออยู่เฮือนก็จักเถอะจ้ะ มีแต่ผู้ใหญ่เบิดล่ะ
อือ
เพิ่งแหละพี่น้องไว้บ่กินต้มเขียด
อืม ต้มเขียดแม่ไข่
อืม มา
บืนอยู่พี่น้องบืนดับๆดาวๆอยู่
ตัวนี้ไข่ต้นๆนะแม่
อืม
ไข่ต้นนะ
อืม
นี่แม่จับมาหน่อยเถอะ
อืม อืมยังบอกว่าไอ้
แม่
นะ
เอ้า
อ้าว
เอาเลย
อะไรลูก
ไอ้เด้อพี่น้องนะบ่สบายน้องเมฆ
อืม
ไปอันไปทาวิกให้ลูกเร็วๆยุ่งหนึ่งสองสาม
อืม
แล้วไหนเร็ว
ไปไป อยู่ไสวีกซะ
ทาวิกเนาะ
อยู่ในแถวนอกแหละแถวโซฟา
ไปหาคนอุ้มยุงพี่น้องเอ้ย
เขางามๆเนาะเม็ดมัน
เป็นครับสิตบครับน้องเมฆยุงเนาะ
นั่งมา
อืม ผักเนาะ
ตบขี้แตกเลยยุงนี่ ที่บอกว่ากินลูกควาย
ปิ้งเขียดปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งหมูแม่เอ้ย
หมูก็
ปิ้งตัวหนึ่งจงไว้ให้นั่งลูกไป
อืม อืมก็บ่หมดหรอก
นางลุงไปโรงเรียนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยากเรียนต่อ
อืม
เพิ่นอยากเรียนเพิ่ม
อืม
ใครหมุกบ่หยุดเพิ่นก็บ่หยุด
ไปนำหมู่เนาะ
อยากไปนำหมู่ ตั้งได้ไปหลิ้นได้แต่อยู่โรงเรียนมีหมู่อยู่เฮือนเพิ่นบ่มีหมู่
เพิ่นมักตั้งใจเรียนนะ
เอ้าอยากเรียนก็ไปบ่ สิออกค่าน้ำมันซอยชาวแป้งเอาเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะหายไปน้ำชาวแป้ง
อืม อืม มีหมู่มีคู่ก็ดีแหละไปเรียนนำกัน เด็กน้อยส่ำนี้มันอยากเรียนดีแล้ว
อยากเรียนได้ไหมเอ้ย
อืม มันตั้งใจเรียน
อยู่เฮือนก็อยู่ละละ
อืม
มันเฮ็ดอีหยัง
อืม
ไปโรงเรียนเลย เพียงเขาสิสอนอ่ะ สอนอ่านปสามก่อนล่วงหน้านะพี่น้อง
อืม
พอเขาตัวจริงแล้วก็เป็นเลย แบบสอนล่วงหน้าสามเดือนนะแม่
เรียนจ้างเขาเอาใจใส่ครูอาจารย์
สอนปสามอะไรนี่นะ
อืม
อยากให้เพิ่นเรียนเพิ่มภาษาอังกฤษนะ
อืมเรียนภาษาฮะ ถูกแล้ว
แม่อ่านบ่เป็นลูกยังว่าอ่านเป็นใครเนี่ย
อืม อันนั้นพอได้เรียนภาษา
พอได้บอกแม่ สิหักโหมโพดแล้ว
โอ้ไข่คักอะไร ไข่เขียดคักพี่น้องอะ ลองซิวเบิ่งหน่อไม้ก่อน ก็จะแซ่บเนาะหน่อไม้ก็ได้ เอาก็น่าเพิ่นให้กินเบิ่งซิมเบิ่งแจ่วหน่อยหนึ่งก็พี่น้อง เฮ้ย พอเป็นยา
แม่ยุ่งยุ่ง
ฮะ เออได้บ่
ไปแล้วมันตีแห้งยันจะเจ็บ
อืม
<laughs> ปะใส่หน้าผากหญ้าเสือพ่อแห้งอย่างนั้นพี่น้อง
มันบ่ทันมันดอก
หน้าฝนเดี๋ยวนี้ยุ่งหลาย
อืม
โอ้ยขันสิเฮ็ดสวนมันนี่แห้งสิยุ่ง ย่านได้ล้มเลิกบ่
ตอนนั้นค่ะ
นะเฮาว่าเฮาอยากเฮ็ดสวนมันใส่
ได้เลยเอาดินมาถมก่อน อันปลูกมันอันนี้ได้
อืม ลงทุนหลายโพด
ผมพอได้ปลูก
มันมันบ่ได้ได้หยังหลายเพราะผลึก
มันบ่แน่นบ่มันยังสิปลูกฮะ
มันสำปะหลัง
โอ้มันอันนั้นบ่
มันเป็นหัวใหญ่นะนะ
แต่มันบ่เป็นหัวคันบ่ถมก่อนปลูกไว้แบบนี้หึ
ดินดินทราย
หรือว่าสิไถบ่
ไถหยกลง
ไถซะก่อนเออไถแล้วคันเฮ็ดนี่ไถเอา
แต่ว่าน้ำมันหงได้ในนี่นะ
เออ
หัวมันสีเน่าบัดนี้
เจ้าพันอยู่สูงอันนั้นเพิ่นอยู่ลุ่มน้ำเพิ่นมักไหลลงบัดนี้
อยู่นี่แต่ก่อนนะดินตัวนี้ที่ต่ำกว่าตัวนั้น
อืม
เขาถมขึ้นเป็นแม็กพอ
อ๋อแม่นแล้ว
แถวนี้นะแถวมงกลหมอกหน่อไม้
ไถซะก่อนยามนี้เราปลูกเพื่อมันอันตกแล้งมันก็สิบ่อันนั้นดอกน้ำบ่ปานใดเราปลูกงำเผื่อมันเป็นหัว
ต่ำแห้ง เนาะ
มันเป็นหัวก็ตกแล้งพู้นเด้
ก็พอดีเนาะ
อืมบ่เป็นหยัง
เขาก็ว่าอยู่
อืม
เอาว่าสิมั่างคอกไก่เห็นออกเลยสิเอารถไถมาดันมาไถเห็ดหยกล่องอ่ะนะแม่
อืม จะเอาหมดบ่ยามว่าคอกไก่ก็ปะแหละปลูกสวนกูสิปลูกหมด
เอาเบิด ไก่ก็บ่ได้หลายเนาะเห็ดไม้เห็ดอันอันน้อยๆเอานะ
อืมเห็นแต่เขาปลูก
ว่าสิเฮ็ดอันแบบเฮ็ดนำกันเฮ็ดอันลงทุนนำกันกับอันชาวน้อยคนละครึ่ง
มันอัน เออ เพิ่นก็อยากปลูก
อืมเราก็อยากปลูกเฮ็ดนำกันนะ
อืม
เพราะว่าดินเรามันเป็นอันนั้นมันมีหัวแล้วนะ
อืม
มันก็สิบ่ได้หลายดอกมันดีกว่าป้าดินว่างเปล่าหาว่าค่ะ
เออ
ดีกว่าบ่มีแนวแนวเฮ็ด
มันอันเขาเฮ็ดแป้ง
วินเดอร์บิ๊กวินเดอร์
สับปะหลัง มันต้นให้กินหัวนะมันต้น
อืม นั่นแหละ
สิปลูกมันกินหัวหรือปลูกมันเฮ็ดแป้งถ้าปลูกมันเฮ็ดแป้ง
มันเห็ดแป้งแล้ว
ได้กินแต่ยอดมันนะ
มันเห็ดแป้งแล้วแม่
อืมตัวกระปลูกมันกินหัวน้ำค่ะปนกันเออยาก
เดี๋ยวไปซื้อแนวมันมาค่ะ
อืม
ยังบ่ได้ฮู้ว่าไปเอาอยู่ไสนะเดี๋ยวนี้
ติดต่อนำพ่อปู่เจ้าเด้เอาไปเอามาให้อาแตกอยู่อืมก็ฮู้แหละเอาเป็นคนไปเอา
แนวมัน แล้วฮู้บ่ แม่นบ่ อืม
มันสับปะหลังค่ะ
ถามเราเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
อืม
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ
นั่นแหละอ่าแม่ก็ขอลาลูกๆกันเด้อกินข้าวแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
ช่องลุงนภาสาวเชโนพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง